การตัวรอดก็จะมี 3-4 ขั้นตอนนะครับนักเรียนนะ เมื่อกี้ได้ยินว่าท่านทางโรงเรียนเนี่ยได้สอนแล้วใช่ไหมลูกว่าถ้าเราติดในรถเนี่ยเราจะทำไงบ้างลูกผู้ผาคนบีบแตรเหรอลูกคนไหนบีบแตรยกมือสิลูก บีบแตร ผู้ผาทำอะไรลูก บีบแตรบีบแตรใช่ไหมดังๆใช่ไหมลูก นานๆแล้วใช่ไหมลูกจนกว่าคนจะมาช่วยใช่ไหมลูกเอาสองทำอะไรลูกสองมีอะไรเพิ่มลูก ทำอะไรลูก มีน้ำดื่มให้ดื่มน้ำลูกนะเพราะเราติดนานๆเนี่ยอากาศมันร้อนเหงื่อออกเต็มเลยเราจะได้เสียน้ำน้ำจะได้เขาทดแทนลูกนะแล้วก็กดไฟฉุกเฉินรู้ไหมลูกกดไฟฉุกเฉินรู้จักไหมลูกที่เป็นสามเหลี่ยมแดงๆลูกเห็นไหมในรถ เห็นไหมลูกกดไว้ค้างไปเลยแป๊บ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 นะลูกนะ แล้วก็ทำไงต่อลูกมีอะไรอีก น่ารักมากขออนุญาตจับมือ จับมือสุดยอดบีบแตรแล้วทำไงต่อลูกบีบแตรทำไงต่อลูก มีอะไรต่อไหม
บีบแตรกี่ครั้งครับ
บีบสั้นบีบยาวบีบนานๆจนกว่าคนจะมาใช่ไหมลูก โอ้เยี่ยมมากเลยครับโอ้แล้วที่กดไฟฉุกเฉินมีไหมลูกต้องกดไหมลูก แล้วมีน้ำดื่มเราต้องดื่มด้วยไหมคะเพราะอากาศมันร้อนใช่ไหมลูกอากาศไม่ออกเราต้องดื่มน้ำช่วยเพราะเราเหงื่อออกเต็มเยอะเลย รถจอดแล้วไม่มีใครดูแลไม่มีคนดูแลหนีหมดคนขับรถหนีหมดหนูทำไงลูก
นั่งรอก่อนนะ
บีบแต่ตรงไหนลูกจัดการนะลูกบีบแต่บีบแต่ไหนครับ โอ้เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปตรงไหนลูก ไฟฉุกเฉินไหนลูกกดไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินสามเหลี่ยมลูกนั่นแหละลูกกดเลยนั่นเยี่ยมมากโอ้ ทีนี้ปัดฝนไหนลูกปัดฝน ดึงหาตัวเองลูกมาหากดมาหาตัวเอง นั่นแหละโอ้เยี่ยมกูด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 สุดยอดเก่งมากครูผาโอเคขอบคุณครับ
โอเคแล้วนี่อะไรลูก ปัดน้ำฝน ไปแล้วปัดน้ำฝนเขาจะรู้ว่าเราอยู่ในรถนะคะ นี่บอกพี่ตำรวจที่ว่าถูกไหม
ทำไงลูก สมมติเราติดในรถลูกขึ้นไปยังไงสมมติเราขออนุญาตขึ้นรถครับ ขึ้นรถมา สมมติเราติดในรถนะ สมมติติดในรถลูกก็ทำไงลูก หยิบแต่ยังไงลูกแต่ยังไงลูกแต่ยังไงครับเดินข้ามไปเลยค่ะ
ข้ามไปเลยลูก
ข้ามมาเลย
ข้ามไปเลย ข้ามไปเลย
โอ้เยี่ยมมากลูกดีมากดีมากบีบเลยลูกบีบเลยบีบครั้งลูก บีบนานๆลูกบีบนานเลยเดินนั้นเลย ครั้งเลยบีบ ครั้ง เก่งมากลูก
หันหน้ามานี่ดิลูก
นั่งนู้นแป๊บนึงลูก
หันหน้ามา
ไฟฉุกเฉินอยู่ไหนลูกไฟฉุกเฉินไหนลูก
กดมา
ไฟฉุกเฉินไหนลูก
กดหลายครั้งก็ได้กดหลายครั้งก็ได้ ไฟฉุกเฉินอยู่ไหนลูก กดเห็นไหมไฟมันจะขึ้นแล้วใช่ไหม อย่างเงี้ยที่ปัดน้ำฝนตรงไหนนี่ ดึงนี่ ดึง นั่นแหละดันค้างไว้พอแล้วแค่นี้แหละเห็นไหมถ้าทำอย่างนี้เป็นการส่งสัญญาณให้คนอื่นมาช่วยเราใช่ไหมโอเคขอบคุณครับ
เขาจะได้รู้ว่าเรา